สีฟ้ากินอะไร
กินกินโอวัลตินค่ะ
โอวัลตินอะไรคะ
โอวัลตินใส่ ใส่ชีสข้างบน
ลองชิมที่ชีสอร่อยปะจิ้ม อืม
อร่อย
เอาอีกเอาอีก จิ้มอีกกินอีก
อืม
จิ้มเยอะ
อืม
ดูดเลย
ลงไปเลยนะ
เออ อืม อร่อยไหมอ่ะ
อร่อย
ดูชีสให้ดูดิ โอ้
อร่อย